ตอนที่หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดการเตือน ระดับบ่มเพาะหวังหลินตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน โดยเฉพาะหลังจากกลายเป็นเทพโบราณห้าดาวสายเลือดราชวงศ์ ซึ่งไม่มีสถานการณ์มากนักที่จะทำให้เขารู้สึกอันตรายได้ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้หวังหลินรู้สึกถึงอันตรายรุนแรง เว้นแต่ศัตรูจะมีระดับบ่มเพาะที่ขั้นชำระสวรรค์ขั้นปลายหรือสูงกว่า ทว่าวินาทีที่ร่างสีขาวปรากฏขึ้นสัมผัสวิกฤตหวังหลินพุ่งขึ้นถึงขีดสุด หวังหลินไม่พบเจอความรู้สึกเส้นผมทั้งหมดตั้งขึ้นแบบนี้มานาน รูม่านตาพลันหรี่แคบและถอยร่นโดยไม่รู้ตัวลำแสงสีฟ้าในดวงตาส่องสว่างจ้องมองร่างสีขาวคนนั้น เสียงถอนหายใจเงียบดังออกมาจากในปราสาท ร่างสีขาวเดินออกมาและสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าหวังหลินและพรรคพวกคือสตรีผู้เลอโฉม สตรีผู้นี้งดงามโลกเมืองอย่างยิ่งแม้แต่หลิวเหมยก็ไม่แพ้ไปกว่ากันเลย นางมีความรู้สึกที่ไม่อาจพูดออกมาได้หากสตรีนางนี้คือดอกไม้ นางก็คงเบ่งบานและแห้งเหี่ยวไปพร้อมกับโลกใบนี้ นางเผยตัวเองเพียงครึ่งตัวสายตากวาดผ่านหวังหลินมองทุกคนเบื้องหน้าก่อนจะล่าถอย ทว่าขณะที่ชำเลืองสายตานั้นทำให้หวังหลินรู้สึกเหมือนค้อนทุบลงหัวใจอย่างรุนแรง เขารู้สึกเวียนหัวและกระอักโลหิตจากนั้นถอยออกไปหลายสิบฟุตใบหน้ามืดมน หากหวังหลินเป็นเช่นนี้คนอื่นๆก็ต้องแย่พอกัน ดวงตาเจ้าสายลมหวนเบิกกว้างก่อนจะกระอักโลหิตคำโต ร่างดุจภูเขาสั่นสะท้านและหดลงจนเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของร่างเดิม พลังดั้งเดิมจำนวนมากเข้าสู่จิตใจพร้อมกับถอยไปหลายสิบฟุตจนหยุดลง ใบหน้าซีดเผือดตกตะลึงกับสถานการณ์พลางร้องตะโกนดอกไม้สวรรค์ สามพี่น้องเฉินไม่สามารถต้านทานได้เลยเพียงแค่ชำเลืองสายตาปรมาจารย์ยี่เฉินก็หลุดลอย เกิดเสียงบางอย่างดังออกมาจากอกกระอักโลหิตออกมาและหล่นลงมงจากท้องฟ้า วินาทีนั้นสายตาตื่นตระหนกสูงสุด ส่วนยี่เซียงและยี่หลงนั้นราวกับหัวใจถูกแทงเข้าไปโลหิตผุดออกมาจากรูขุมขน เสื้อผ้าชุ่มโชกอยู่ในเลือดตกหล่นจากท้องฟ้าและเริ่มฟื้นฟูโดยไม่ลังเล หัวโตและเล่ยจีก็เช่นเดียวกัน เล่ยจีไม่สามารถทนไหวกับการตกตะลึงในใจได้เขาคุกเข่าลงบนพื้นและใบหน้าซีด มีเพียงร่างศพเงินที่ยังอยู่เหมือนเดิมแต่มีแสงประหลาดกระพริบในดวงตานาง แค่ชำเลืองมองก็แฝงพลังน่าหวาดกลัวและทำให้หวังหลินมืดมนได้แล้ว นี่เป็นแค่หนึ่งในสี่ถ้ำชั้นนอกแต่ก็อันตรายขนาดนี้เมื่อเข้าไปในถ้ำสุดท้ายคงอันตรายทุกจุดแน่นอน ข้ากลัวว่าการเดินทางมาดินแดนวิญญาณปีศาจครั้งนี้จะเป็นการเดินทางที่อันตรายที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิต หวังหลินคาดว่าจะมีอันตรายแต่ไม่คิดว่าด้วยคนที่เขาพามาความแข็งแกร่งขนาดนี้จะไม่เพียงพอ เมื่อเห็นร่างสีขาวหายกลับเข้าไปในปราสาทมืดหวังหลินดวงตาส่องสว่าง ด้วยไหวพริบของตนเองจึงรู้ว่านั่นเป็นแค่คำเตือน เป็นคำเตือนให้แก่พวกเขาโดยเฉพาะหวังหลินเพื่อไม่ให้เข้าไป หากเป็นเวลาอื่นหวังหลินคงจะเลือกหลีกเลี่ยงสถานที่แห่งนี้หลังจากเจอกับคำเตือนและการโจมตีโรงพลัง อีกทั้งสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็เหมือนกับการรุกรานถ้ำคนอื่น อย่างไรก็ตามนี่คือการเดินทางที่หวังหลินต้องทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อโจยี่ ความต้องการสูงสุดของเขาคือฟื้นคืนชีพฉิงซวงและหนึ่งในโอกาสฟื้นคืนชีพนางที่ดีที่สุดคือพ่อของนางเอง ฉิงหลิน หวังหลินยังรู้สึกขอบคุณโจยี่เหมือนที่เขารู้สึกขอบคุณซือถูหนาน ซือถูหนานช่วยให้หวังหลินเดินบนเส้นทางแห่งการเป็นเซียน และโจยี่ก็มีบทบาทสำคัญในการฝึกฝนของเขา หากไม่มีผลึกเทวะของโจยี่หวังหลินคงตายระหว่างการฝึกฝนไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นแม้พิษของซือถูจะถูกระงับเอาไว้ ทั้งสองรู้ดีว่าหากไม่ระมัดระวัง ผลที่ตามมาคงหนักหนาสาหัสยิ่งนัก ต้องกล่าวด้วยว่าความหวังที่สำคัญมากที่สุดของผู้มีพระคุณเขาซือถูและโจยี่ ทั้งหมดอยู่ตรงนี้หากมีอันตรายเขาไม่อาจเลือกกล่าถอยได้ แม้เขาต้องรุกรานถ้ำของคนอื่นและทำสิ่งไม่เป็นธรรมหวังหลินก็ไม่เสียใจ ในโลกนี้ยากจะบอกว่าใครผิดหรือถูกตราบใดที่เขาช่วยเหลือโจยี่และซือถูหนาน สำหรับเขาแล้วตัวเองอยู่ในเส้นทางที่ถูก แต่ว่าสำหรับร่างสีขาวในปราสาทนั้นคนที่รุกรานถ้ำคือฝ่ายผิด เมื่อข้าตัดสินใจเลือกเช่นนั้นข้าต้องเดินบนเส้นทางแห่งนี้ หวังหลินสูดหายใจลึกพลางยืนอยู่เบื้องหน้ากระดองเต่าฝ่ามือขวายื่นออกไปเข้าหาอากาศ เสียงดังคะนองกึกก้องไปทั่วถ้ำราวกับรอยแยกอวกาศถูกเปิดขึ้นจากด้านใน ขณะที่สายลมเย็นพัดผ่านแสงสีดำหลายเส้นเริ่มรวมเข้าด้วยกันปรากฏหอกมายาขึ้นในมือหวังหลิน สายฟ้าจำนวนมากเต็มไปทั่วพื้นที่และเกิดเสียงแตกร้าวดังก้องในถ้ำอันเงียบเชียบ วินาทีนี้เงาร่างเทพโบราณปรากฏขึ้นด้านหลังหวังหลินเขาคว้าหอกสังหารเทพเจ้า เงาร่างเทพโบราณยื่นมือออกมาและเกิดเสียงสนั่นรุนแรง หอกสังหารเทพเจ้าปรากฏขึ้นในฝ่ามือเงามายาด้านหลังเช่นเดียวกัน พลังดั้งเดิมพรั่งพรูเต็มไปทั่วถ้ำหวังหลินสูดหายใจลึกและเลื่อนหอกขึ้นไป เม็ดกรวดบนพื้นเริ่มลอยขึ้นกลางอากาศ ไม่เพียงแค่เม็ดกรวดเท่านั้นแม้กระทั่งแม่น้ำในสายธารก็คล้ายจะหยุดไหลและลอยขึ้นสู่อากาศ เศษหอคอยสี่แห่งที่แตกสลายพลันลอยขึ้นไปด้วย วินาทีนี้ทั้งถ้ำกลายเป็นประหลาดยิ่ง ข้าไม่ต้องการทำลายทุกคนแม้แต่วิญญาณสี่ดวงก่อนหน้านี้ก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวไม่ใช่ร่างดั้งเดิม ข้าเพียงต้องการทำลายกระดองนี้และเปิดเส้นทางสู่ถ้ำเท่านั้นดวงตาที่สามหวังหลินค่อยปรากฏ ดาวห้าดวงซ่อนอยู่ใต้ตาที่สามพลันหมุนอย่างรวดเร็วพลังอำนาจของเทพโบราณเต็มไปทั่วร่างหวังหลิน หวังหลินขยับร่างทันทีจากนั้นเคลื่อนหอกเบาๆราวกับมิติกำลังถูกหั่นออกมาเอง หวังหลินเคลื่อนเข้าหากระดองเต่าดุจสายฟ้าเมื่อหวังหลินเข้าไปใกล้แววตาแน่วแน่พลางร้องตะโกน เจ้าสายลมหวนศพเงินช่วยข้าทำลายกระดองนี้ เจ้าสายลมหวนกัดฟันแน่นและเคลื่อนไหวร่างกายหดเล็กลงจนกระทั่งเหลือขนาดเท่าคนปกติ จากกั้นปลดปล่อยแสงสีทองปรากฏแผ่นจารึกหินยักย้าย บนแผ่นจารึกหินนี้มีอักขระหลายอย่างเรืองแสงสีทองเมื่อเจ้าสายลมหวนชี้ออกไป แผ่นจารึกหวีดหวิวผ่านอากาศเข้าหากระดองเต่า เมื่อแผ่นจารึกหินกระแทกลงใส่กระดองทำให้เกิดการกระพริบรุนแรง ศพเงินพ่นควันห้าสีออกมาตรงเข้าใส่กระดองเต่าควันห้าสีปกคลุมกระดองและเริ่มละลายมัน กระดองเต่าเริ่มกระพริบรุนแรงมากขึ้นหวังหลินโยนหอกสังหารเทพเจ้าลงไปอย่างรุนแรง หอกดุจมังกรบ้าคลั่งพุ่งผ่านอากาศเสียงหวีดหวิวเข้าหากระดองเต่า ปลายหอกเข้าแตะกระดองเต่าแทบในเสี้ยววินาที ระลอกคลื่นวงกลมแพร่กระจายออกมาจากปลายหอกจนเกิดเสียงดังลั่น ในเวลาเดียวกันตรงจุดที่ปะทะพลันเกิดรอยร้าวขึ้นบนกระดอง วินาทีนั้นควันห้าสีเข้าไปในรอยร้าวเพิ่มเติมกับผลกระทบของแผ่นจารึกหิน รอยร้าวจึงขยายกว้างออกขึ้นจนกระดองพังทลายอย่างสิ้นเชิง เมื่อแตกสลายทั้งปราสาทก็ส่องสว่างเศษกระดองทั้งหมดถูกบังคับให้ผลักกลับไป หอกสังหารเทพเจ้าในปัจจุบันแสดงพลังอำนาจทั้งหมดที่หวังหลินสามารถปลดปล่อยออกมาได้ หลังจากทะลวงกระดองเต่าไปมันก็พุ่งเข้าปราสาทด้านล่างไปพร้อมกับควันห้าสี ทว่าในจังหวะนั้นสัมผัสวิกฤตที่ทำให้เส้นผมหวังหลินตั้งชันก็เกิดขึ้นอีกครั้งคราวนี้รุนแรงมากกว่าครั้งก่อน ฝ่ามือสีขาวยื่นออกมาจากปราสาทและชี้ใส่หอกสังหารเทพเจ้า ดอกไม้หลากสีนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นกลางท้องฟ้าปกคลุมน่านฟ้าและหยุดหอกไว้ในทันที ส่วนควันห้าสีเปลี่ยนกลายเป็นดอกไม้ห้าสีลอยเคว้งอยู่กลางอากาศ ร่างสีขาวเดินออกมาพลางยกแขนเรียวงามขึ้น นางจ้องหวังหลินอย่างเยือกเย็นและชี้ใส่ วินาทีนี้รูม่านตาหวังหลินพลันรีรีแคบจากนั้นอ้าปากพ่นบางอย่างออกมา มันคือสมบัติปกป้องที่ปรมาจารย์จงเฉินมอบมาให้ชิ้นส่วนแดนสวรรค์อัศนี บนระชิ้นส่วนมีรอยร้าวบางอย่างที่เกิดขึ้นจากวิชาของเทียนหยุน ขณะนี้ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ลอยออกมาขยายขนาดจนกว้างกว่าพันฟุตในทันทีดุจโล่ปกป้องหวังหลิน อย่างไรก็ตามตอนที่ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ปรากฏดอกไม้นับไม่ถ้วนเบ่งบานบนชิ้นส่วนนั้น พวกมันงดงามยิ่งและส่งกลิ่นหอม ข้าเตือนเจ้าแล้วน้ำเสียงอ่อนแต่เยือกเย็นดังสะท้อน ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ที่ปกคลุมอยู่ในดอกไม้พลันแตกกระจายทันที ตอนที่หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดฝังดอกไม้ เมื่อชิ้นส่วนแดนสวรรค์พังทลายกลิ่นดอกไม้ก็ตกใส่หวังหลิน เขารู้สึกว่าเกิดแรงกระทบเหนือจินตนาการขึ้นบนร่างกายข้างในประตูและกระอักโลหิต ในแววตาหวังหลินเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและรีบถอย นางเป็นใครกันหรือนางจะเป็นดอกไม้สวรรค์จริงๆหวังหลินรู้สึกหนังศีรษะด้านชา เขารู้ว่าตัวเองโชคดีที่มีร่างเทพโบราณหากเป็นเซียนธรรมดาคงตายโดยไม่ต้องสงสัย แม้กระนั้นความเจ็บปวดบนร่างกายก็ทำให้ความคิดสั่นเทา การพังเสียหายของชิ้นส่วนแดนสวรรค์ก็ทำให้หวังหลินตกใจ จะเกิดรอยร้าวขึ้นบนชิ้นส่วนแดนสวรรค์เนื่องจากวิชาของเทียนหยุน มันก็ยังเป็นสมบัติป้องกันอันแข็งแกร่ง ทว่าเพียงแค่นางชี้นิ้วใส่มันก็พังทลายอย่างประหลาดหวังหลินอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างและรีบถอย นางประหลาดใจและเดินออกมาสองสามก้าวมองหวังหลินด้วยสายตาเฉยชา ยกแขนขึ้นมาและค่อยๆชี้ใส่ความว่างเปล่า วินาทีนั้นสัมผัสวิกฤตตกลงใส่หวังหลินดุจน้ำหลาก รู้สึกความเจ็บปวดออกมาจากหน้าอกราวกับมีหนามทิ่มแทงออกมา หวังหลินกระตุ้นพลังเทพโบราณโดยไม่ลังเล เสียงประตูดังออกมาจากหน้าอกจากนั้นปรากฏต้นไม้มายาขึ้นทว่ารากของมันก็ถูกพลังเทพโบราณสลายไป สตรีชุดขาวขมวดคิ้วและเอ่ยเสียงเรียบไม่สงสัยเลยว่าเจ้ากล้ารุกรานถ้ำเทพเจ้ามีคุณสมบัติบางอย่างจริงๆเพียงเช่นนั้นฝ่ามือดุจหยกละเอียดก็ชี้ไปด้านข้าง เจ้าสายลมหวนผู้ซึ่งพร้อมจะหนีไปเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติพลันถูกดอกไม้บานห่อหุ้มทันที กลิ่นหอมเข้าปกคลุมใบหน้าซีดเซียวเขานั่งลงฟื้นฟูในทะเลดอกไม้โดยไม่คำนึงถึงภาวะวิกฤต เขาต้องบังคับพิษให้ออกจากร่างกายให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ วินาทีที่นั่งลงดอกไม้เข้าใกล้และล้อมรอบเจ้าสายลมหวน มองไกลๆจะเห็นทะเลดอกไม้สุดลูกหูลูกตา สามพี่น้องเฉินและหัวโตหวัดหวั่นยิ่งพวกเขาต้องการถอย แต่ก่อนจะใช้วิชาอันใดได้ก็ถูกดอกไม้ปกคลุมไว้จนกลายเป็นทะเลดอกไม้ไปแล้ว ส่วนร่างศพเงินนางก็ถูกทะเลดอกไม้ห่อหุ้มไว้เช่นเดียวกันจนมองไม่เห็นร่างนางอีก ตอนนี้มองไปรอบๆเหลือแต่เพียงหวังหลินคนเดียวเท่านั้น สายตาเย็นชาของนางตกลงบนหวังหลินหวังหลินรู้สึกความคิดสั่นเทาอีกคราลำแสงสีฟ้าพุ่งออกตาขวา โล่ฟ้าครามปรากฏเบื้องหน้าตามมาด้วยเสียงประตูดังขึ้นอีกที ดอกไม้ที่ปรากฏในอากาศพลันแตกสลายเมื่อโดนโล่ฟ้าครามกวาดผ่านไป แต่กลิ่นหอมประหลาดยิ่งรุนแรงมากขึ้น สตรีชุดขาวชะมวดคิ้วหนักกว่าเดิม นางหยิบปิ่นปักผมออกมาและโยนออกไป เสียงแหลมสามารถแทงวิญญาณดั้งเดิมได้พลันสะท้อนไปทั่วถ้ำปิ่นปักผมพุ่งตรงเข้าใส่หวังหลิน มันเร็วจนแม้แต่หวังหลินก็ไม่สามารถตามทันได้ เขาเพียงได้ยินเสียงประตูดังก้องขึ้นรอบตัวพร้อมกับถอยร่นไปด้วย ทุกเสียงประตูหมายถึงโล่ฟ้าครามกำลังโดนโจมตีสัมผัสวิกฤตแห่งชีวิตและความตายก่อตัวขึ้นในร่างหวังหลินเขาไม่สามารถมองเห็นระดับบ่มเพาะของนางแต่รู้สึกว่าระดับของนางน่ากลัวยิ่งกว่าของปรมาจารย์จงเฉิน นางยกแขนขวาขึ้นอีกครั้งก่อเป็นผนึกประหลาดและเอ่ยเสียงอ่อนฝังดอกไม้ สิ้นเสียงเอ่ยตรงจุดที่โดนแสงพลันดอกไม้แบ่งบานนับไม่ถ้วนจนทำให้ทั้งถ้ำกลายเป็นโลกดอกไม้ ขณะที่นางเอ่ยคำว่าฝังดอกไม้ดอกไม้ดูคล้ายจะเบ่งบานจนขีดสุดและเริ่มร่วงโรยกิ่งก้านแห้งเหี่ยว กลีบดอกร่วงดุจสายฝนฝ่ามือนางสร้างผนึกกลีบดอกทั้งหมดพรั่งพรูใส่หวังหลินราวกับต้องการกลบให้มิด เมื่อไร้เส้นทางหนีในสายตาหวังหลินกระพริบแสงเย็นเยียบ นานมากแล้วที่เขาไม่โดนผลักให้จนมุมจนถึงจุดที่ตายได้ทุกขณะหากประมาทเพียงเล็กน้อย ฝ่ามือสร้างผนึกโดยไม่ลังเลและชี้ใส่ท้องฟ้าและร้องเสียงตะโกนเรียกขานสายลม สายลมทมิฬปรากฏขึ้นภายในทะเลดอกไม้และรวมกันบนแขนขวาหวังหลิน เปลี่ยนกลายเป็นมังกรดำสี่ตัวพ่นลมหายใจเย็นออกมา ไม่หยุดแค่นี้แขนขวาเปลี่ยนผนึกและร้องตะโกนอัญเชิญสายฝน มังกรดำสี่ตัวร้องคำรามสายฝนจำนวนมากตกลงมาปกคลุมทั่วฟ้า พลังปราณสวรรค์รวมกันจากทุกทิศทางเข้าสู่ฝนทุกเม็ดในพริบตา ขณะที่เรียกขานสายลมและอัญเชิญสายฝนถูกใช้มาอย่างต่อเนื่องพวกมันก็เริ่มผสานกัน ภายในสายลมนั้นพลังของสายฝนมีอำนาจยิ่งและภายในสายฝนสายลมยิ่งทวีความหนาวเหน็บ ซึ่งทำให้หยาดฝนนับไม่ถ้วนเปลี่ยนกลายเป็นผลึกน้ำแข็งขณะหวังหลินชี้ออกไปมังกรดำสี่ตัวร้องคำราม สายฝนน้ำแข็งตกเข้าใส่สตรีชุดขาวโดยตรง หวังหลินเปลี่ยนสายตาเย็นเยียบฝ่ามือสร้างผนึกอีกครั้งร้องตะโกนโดยไม่ลังเลสายเวท สิ้นคำพูดลำแสงสีดำลอยออกมาจากปากมันคือประทับตราผนึกเทพนรกสิบแปดชั้น ตราประทับผนึกเทพพระพริบเจิดจ้าหวังหลินโบกแขนเสื้อ วิญญาณรบข้างในตราประทับลอยออกมาและเต็มไปทั่วถ้ำ พวกมันพุ่งเข้าใส่สตรีชุดขาวพร้อมกับวิชาเรียกขานสายลมและอัญเชิญสายฝน สายเวททำให้เกิดระลอกคลื่นในทะเลดอกไม้ นี่คือครั้งแรกที่หวังหลินใช้สามวิชาเทพของปลายฟ้าในครั้งเดียว พลังอำนาจของสามวิชาไม่มีอันไหนล้ำหน้าสายลมทมิฬพัดกลีบดอกให้ปลิวกลับไป ผลึกน้ำแข็งทำให้เกิดเสียงประตูดังสะท้อนไปทั่วถ้ำ ท้ายที่สุดดวงวิญญาณรบนับไม่ถ้วนจากสายเวท โดยเฉพาะดวงวิญญาณของบรรพชนโลหิตได้หวาดผ่านพื้นที่สามวิชาก่อตัวเป็นพายุกวาดใส่โลกใบนี้ ตึงตังตึงตัง การผสมผสานสามวิชาของปลายฟ้านบังคับให้เปิดทางทะเลดอกไม้และเข้าใกล้สตรีชุดขาว หวังหลินก้าวเท้าเกิดเสียงประตูออกมาจากร่างกายเขาเปลี่ยนจากร่างเดิมให้สูงมากกว่าพันฟุต โลกฟ้าครามเปลี่ยนไปด้วยกันและมีขนาดหลายร้อยฟุตมันหมุนรอบหวังหลินเป็นวงกลม กลิ่นอายของเทพโบราณสายเลือกราชวงศ์แพร่กระจายออกไปโดยไม่มียับยั้งหวังหลินร้องคำราม แขนขวาส่งกำปั้นออกไปอย่างรุนแรง สายลมกันโชกรุนแรงปรากฏขึ้นมา เพิ่มเติมกับความเร็วของสามวิชาก่อนหน้านี้มันจึงทำลายทุกสิ่งทุกอย่างและมาถึงเบื้องหน้าสตรีชุดขาว สี่มังกรร้องคำรามผลึกน้ำแข็งนับไม่ถ้วนเป็นสายฝนส่งลงมาทั้งยังมีดวงวิญญาณรบมากมายเต็มไปทั่วท้องฟ้า สตรีชุดขาวสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยพลางจ้องมองร่างยักษ์ย้ายของหวังหลินและเอ่ยเสียงเบาเทพโบราณ นางยกแขนขวาขึ้นเรืองแสงสีเขียวกระพริบจากนั้นปรากฏก้อนแสงลึกลับขึ้น ตอนที่หวังหลินเห็นก้อนแสงนี้พลันรู้สึกสัมผัสวิกฤตรุนแรงขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันมากกว่าเดิมหลายเท่าทั้งหมดเป็นเพราะก้อนแสงนั่น สตรีชุดขาวใบหน้าเยือกเย็นยิ่งกว่าเดิมและโยนก้อนแสงออกไป มันลอยเข้าหาพายุและปะทะใส่ในทันที ฉากเหตุการณ์เบื้องหน้าทำให้หวังหลินตกตะลึงมหาศาล วินาทีที่ก้อนแสงและพายุเข้าสัมผัสกันมันก็แตกสลาย ก้อนแสงแตกสลายทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันประหลาด สามวิชาที่เดิมทีผสมผสานเข้าด้วยกันจึงแยกกลับเป็นสามวิชาตามเดิม อย่างไรก็ตามพวกมันเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง และถดถอยลงจนกระทั่งหายไปไม่เหลืออะไรเลยเบื้องหน้าสตรีชุดขาว แม้แต่วิญญาณรบจากสายเวทก็ยังกลับเข้าสู่ตราประทับผนึกเทพ ทั้งหมดเสร็จสิ้นในพริบตาหวังหลินสีหน้าเปลี่ยนไปมหาศาล กำปั้นเขาสูญเสียพายุรอบตัวเองไปแต่ก็ยังเข้าใกล้นางผู้นั้น นางใบหน้าสงบนิ่งสายตาเย็นเยียบก้อนแสงอีกดวงปรากฏในฝ่ามือและโยนใส่หวังหลินตรงๆต้นตอดั้งเดิมหวังหลินรู้สึกได้ชัดเจนว่ามีเศษเสี้ยวต้นตอดั้งเดิมในก้อนแสงนั้น มีเพียงต้นตอดั้งเดิมเท่านั้นที่สามารถทำให้สามวิชาแตกสลายเช่นนั้นได้หากมันสัมผัสกับเขา แม้จะมีร่างเทพโบราณเขาก็คงแตกสลาย ในวินาทีวิกฤตดวงตาที่สามของหวังหลินพลันเปิดออกแสงสีแดงแหลมพุ่งออกมาจากดวงตาที่สาม พลังอำนาจของตาที่สามถูกปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ เมื่อตาที่สามเปิดออกแสงสีแดงเปิดขึ้นดุจใบพัดและปกคลุมก้อนแสง จากนั้นต้นตอดั้งเดิมในดวงตาที่สามก็ค่อยๆลอยออกมา เป็นครั้งแรกที่หวังหลินต่อสู้พร้อมกับพลังงานต้นตอดั้งเดิมในตาที่สาม แม้แสงสีแดงจะดูเงียบสงบแต่มันอันตรายอย่างยิ่ง เมื่อแสงสีแดงออกมาจากตาที่สามหวังหลินสีหน้าสตรีชุดขาวเปลี่ยนไปเป็นครั้งแรก ก้อนแสงแตกสลายด้วยอัตราที่มองเห็นได้ใต้แสงสีแดงทว่าขณะที่มันแตกสลาย ต้นตอดั้งเดิมที่เหลืออยู่น้อยนิดภายในตาที่สามของหวังหลินก็ค่อยๆสลายไปเช่นเดียวกันราวกับมันลบล้างกัน กระบวนการนี้กินเวลาเพียงชั่วพริบตาแต่รู้สึกนานนับพันปีสำหรับหวังหลิน หลังจากก้อนแสงสลายไปหวังหลินก็รีบล่าถอยจากนั้นแสงสีแดงหม่นสลายไปตาที่สามปิดลง เสื้อผ้าด้านหลังชุ่มโชกในเหงื่อเย็นเฉียบ สีหน้าสตรีชุดขาวไม่เปลี่ยนไปแต่สายตาเคร่งเครียดพลางเอ่ยขึ้น เทพโบราณวิชาเทพของป่ายฟ้านพลังต้นตอดั้งเดิมเจ้าเป็นใคร หวังหลินหวาดกลัวนางอย่างมากแต่เขาต้องทะลวงผ่านและเข้าไปในถ้ำ ในตอนนี้ความคิดหวังหลินสั่นเทาและนึกถึงสีหน้าประหลาดของชายชราหลังจากเห็นวิชายับยั้ง หายากที่หวังหลินจะเดิมพันในชีวิตแต่ตอนนี้เขาคงต้องยอมเดิมพันกับมันดู หากข้าล้มเหลวเช่นนั้นข้าต้องหนีรอดไปเพื่อหาปีศาจโบราณเป้ยหลัวมาช่วยข้าทะลวงผ่านถ้ำเทพแห่งนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าต้องเข้าไปหวังหลินกัดฟันแน่นพลางเลื่อนแขนขึ้นและชี้นิ้วปรากฏวิชายับยั้งทันที เมื่อสตรีชุดขาวเห็นวิชายับยั้งสีหน้าท่าทางเปลี่ยนทันที ดวงตาหวังหลินส่องสว่างและตัดสินใจตบกระเป๋าเจดีย์เทพปรากฏขึ้นมา ร่างศพฉิงซวงลอยอยู่ระหว่างหวังหลินและสตรีชุดขาว สตรีชุดขาวราวกับถูกสายฟ้าผ่าเข้าอย่างจัง ตอนที่หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้ารูปปั้นใคร ขณะที่นางจ้องมองร่างฉิงซวงร่างกายสั่นเทา หลังจากนั้นสักพักนางก็หลับตาแต่ขนตาสั่นมิอาจปกปิดความตกตะลึงในใจได้ หวังหลินรู้สึกจิตใจอยู่ตรงลำคอพลางเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของนางอย่างใกล้ชิด หวังหลินเดิมพันว่านางคงจะจำวิชายับยั้งและคงจำฉิงซวงได้ แม้จะเป็นช่วงเวลาเหมาะแก่การลอบโจมตีหวังหลินก็ไม่ได้ทำสิ่งใด สตรีคนนี้ทำให้หวังหลินสัมผัสวิกฤตรุนแรงตอนที่นางใช้เสี้ยวต้นตอดั้งเดิมนั้นหวังหลินก็หวาดกลัวพอแล้ว ถึงแม้ปรมาจารย์จงเฉินจะมีกลิ่นอายต้นตอดั้งเดิมเขาก็ไม่สามารถใช้มันได้ ทว่าสตรีนางนี้ใช้ต้นตอดั้งเดิมได้จิจิจิซึ่งทำให้หวังหลินเหลือเชื่อ ยามที่เผชิญกับศัตรูรูปแบบนี้การลอบโจมตีเป็นเรื่องไร้ความหมาย รอบด้านเงียบสงัดอย่างสิ้นเชิง มีเพียงกลิ่นเจือจางของดอกไม้และกลีบดอกร่วงโรยก่อตัวเป็นทะเลกลีบดอกไม้ ผ่านไปสิบห้านาที นางก็ลืมตาขึ้นมามองร่างฉิงซวงนางอ้าปากออกมาราวกับต้องการจะพูด ทว่าในจังหวะนั้นเกิดเสียงดังสนั่นออกมาไกลจากในถ้ำเนื่องจากตอนนี้เงียบสงัดเสียงนั้นจึงรุนแรงยิ่ง ขณะเดียวกันเสียงสาปแช่งค่อยๆดังออกมาไกล วิ่งไม่มีสมบัติใดที่ต้องตาข้าแล้วจะรอดไปได้ ซือทูนานเอ่ยน้ำเสียงดังก้องด้วยความโอหังพลางไล่ตามหลังลำแสงสีขาวมีขวดเล็กๆอยู่ในลำแสงนั้นด้วย ขวดนี้สร้างขึ้นจากหยกขาวมองไกลๆมันเรืองแสงกลมกล่อมราวกับเป็นแกะอ้วนพี ซือทูนานปลดปล่อยควันสีดำไว้รอบตัวเองพลางไล่ล่าขวดนั้นไปด้วย เมื่อเห็นว่าขวดวิ่งได้เร็วกว่าเดิม ซือถูหนานสร้างผนึก หมอกควันสีดำปรากฏขึ้นเบื้องหน้าขวดเปลี่ยนกลายเป็นอสูรร้ายพยายามเข้ากลืนกินขวดเล็กๆนั่น ขวดหยุดชะงักกึกและแตกสลายกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนับไม่ถ้วน เศษน้อยพวกนั้นแทงทะลุผ่านอสูรและก่อตัวอีกครั้งด้านปลายสุดเร่งความเร็วขึ้นต่อไป ซือถูหนานดวงตาส่องสว่างพลางหัวเราะและไล่ล่ามันอีกครั้ง ขณะที่สมบัติวิ่งหนีจากชะอถูหนานทั้งสองก็เข้ามาใกล้หวังหลินและสตรีชุดขาวอย่างรวดเร็ว ดวงตาหวังหลินส่องประกายแทบมองไม่เห็น ขวดสีขาวรวดเร็วมากและพุ่งเข้าใส่สตรีชุดขาวนางขมวดคิ้วพลางโบกแขนดุจหินหยก ขวดค่อยๆร่อนลงในมือนาง ทว่านางคว้าขวดไว้ได้ไม่นานมันก็แตกสลายกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยและลอยเข้าหานาง ร่างซือถูหนานกระพริบวูบวานและร้องตะโกนหวังหลินไปกันเถอะ ตอนที่ขวดร่อนลงในมือนางหวังหลินเก็บฉิงซวงและเจดีเอาไว้โดยไม่ลังเล จากนั้นล่าถอยดุจประกายสายฟ้า ซือถูหนานเผยสีหน้าดุร้ายสองฝ่ามือสร้างผนึกกดประทับลงไปและร้องตะโกนวิชาเทพรอยแยกมิติ เมื่อเสียงดังก้องมิติบิดเบือดขึ้นเบื้องหน้า วังวนปรากฏจากไหนสักแห่งเสียงประตูดังสะท้อนและลอยเข้าหาสตรีชุดขาว ซื่อถูนาใช้โอกาสนี้รีบถอยและพุ่งเข้าหาทางเข้าถ้ำพร้อมกับหวังหลิน ชิ้นส่วนแตกสลายของขวดสีขาวพุ่งเข้าใส่ใบหน้านางทว่าเพียงแค่นางชำเลืองมันก็หยุดกลางอากาศ นางเดินต่อไปด้วยใบหน้าสุขุม วังวนนับไม่ถ้วนที่เกิดขึ้นจากวิชาเทพของซือถูพลันพุ่งไปข้างหน้าแต่ก็ผ่านสตรีชุดขาวไปอย่างประหลาด พวกมันไม่ได้ทำให้นางช้าลงไปเลย เจ้าไม่ได้ต้องการเข้าถ้ำใช่ไหมสตรีชุดขาวค่อยๆถามออกมา แม้เสียงยังคงเยือกเย็นแต่ไม่มีจิตสังหารแฝงอยู่แล้ว หวังหลินล่าถอยแววตาปรากฏความลังเลเขาหยุดและจ้องมองนาง ซื่อถูหนานขมวดคิ้วและหยุดลงเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้เขาออกไปเพื่อค้นหาสมบัติแต่ก็สังเกตวิกฤตที่หวังหลินเผชิญได้ในเวลาไม่นาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหายไปของเจ้าสายลมหวนและคนอื่นๆทำให้เขาตกตะลึง ทว่าเมื่อมีหวังหลินอยู่ที่นี่เขาก็ไม่อาจหนีไปตัวคนเดียวได้ ดังนั้นจึงเสี่ยงมาที่นี่เพื่อสร้างโอกาสหนีรอด ในตอนที่เขาเห็นหวังหลินหยุดซือถูหนานก็หยุดลงเช่นกันโดยไม่ลังเล เขาจ้องมองสตรีชุดขาวที่กำลังเข้ามาใกล้ด้วยสายตาเยือกเย็น หวังหลินคำนับฝ่ามือและเอ่ยถามผู้อาวุโสยอมให้เราเข้าไปใช่ไหม นางขบคิดอยู่นานก่อนจะถอนหายใจหันกลับมาหาปราสาทและเอ่ยขึ้นตามมา จากนั้นนางก็ลอยเข้าหาปราสาทหวังหลินขบคิดเล็กน้อยก่อนจะชำเลืองไปที่ซือถูหนาน ดวงตาซือถูหนานส่องสว่างนางค่อนข้างแปลก หากเจ้าจะไม่ตามมาเช่นนั้นเจ้าสองคนก็จากไปได้สหายเจ้าจะต้องรออยู่ข้างนอก น้ำเสียงเบาบางดังออกมาจากปราสาท ร่างนางไปถึงนอกปราสาทแล้วและเดินเข้าสู่ความมืดของปราสาทเพียงก้าวเดียว เมื่อคิดถึงท่าทีที่เปลี่ยนไปของนางหวังหลินเต็มไปด้วยความมั่นใจและเอ่ยขึ้นซือถูข้าจะเข้าไปเอง ซือถูหนานรู้ทันทีว่าหากทั้งสองเข้าไปและมีสิ่งใดเกิดขึ้นพวกเขาไม่มีหนทางต่อต้านได้เลย เขาพยักหน้าและไม่ได้เอ่ยคำใด มีบางอย่างระหว่างเขาและหวังหลินที่ไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายมันเป็นความเชื่อใจ หวังหลินไม่พูดอะไรอีกเขาพุ่งไปข้างหน้าและมาถึงปราสาทในพริบตา จากนั้นสูดหายใจลึกและก้าวเข้าสู่ปราสาท ปราสาทสีดำสนิทไม่เพียงแต่ความมืดที่เป็นอุปสรรคทางสายตา มันยังเป็นอุปสรรคกับสัมผัสวิญญาณเขาด้วย เขาสามารถแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปรอบตัวเพียงไม่กี่สิบฟุตเท่านั้น หวังหลินมองเห็นร่างเงาจำนวนมากเหมือนรูปปั้นทว่าพวกมันมืดเกินไปจนเขามองไม่เห็นชัดเจน ปราสาทแห่งนี้เงียบสงัดอย่างสิ้นเชิง ได้ยินแต่เสียงก้าวเท้าเบาๆเบื้องหน้าที่บอกเขาว่าสตรีชุดขาวค่อยๆเดินอยู่ห่างๆขณะนั้นเสียงก้าวเท้าก็หายไปน้ำเสียงเบาบางดังขึ้นในห้องโถง เจ้าชื่ออะไร หวังหลินตอบหวังหลิน หวังนางดูคล้ายจะพูดกับตัวเองพลางพึมพำเขาชื่อหวังจริงๆปราสาทเงียบสงัดอีกครั้งแม้หวังหลินจะมีสีหน้าเป็นปกติแต่เขาตื่นตัวยิ่ง พลังดั้งเดิมเต็มไปทั่วร่างกายหากมีสิ่งใดผิดปกติจะตอบโต้ได้ทันที นอกจากนี้ระหว่างคิ้วปรากฏตาที่สาม แม้มันไม่ได้เปิดออกต้นตอพลังดั้งเดิมข้างในสามารถแพร่กระจายออกไปได้เพียงแค่คิด หวังหลินหวาดกลัวสตรีชุดขาวอย่างมาก เขาเป็นเซียนขั้นส่องสวรรค์ระดับกลางสูงสุดและสามารถต่อสู้กับเซียนขั้นชำระสวรรค์ได้ด้วยร่างเทพโบราณ ทว่าหวังหลินรู้ตัวเองว่าเขาไม่อาจประมือกับนางผู้นี้ได้เลย อย่างไรเสียถึงแม้มันจะอันตรายก็เป็นสิ่งที่เขาต้องทำนั่นเป็นตัวตนหวังหลิน สตรีชุดขาวโบกแขนและปรากฏลำแสงแสงนี้ไม่ใช่แสงธรรมดา มันเหมือนเพลิงในความมืดมิดที่จุดพื้นที่ให้ส่องสว่างสลัวขึ้น หวังหลินหยิบยืมแสงสลัวนี้จึงเห็นสิ่งที่อยู่ในปราสาทได้ชัดเจนและอ้าปากค้าง สถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนอารามนักพรตของคนทั่วไปมีรูปปั้นทั้งหมดเก้ารูปในปราสาท แปดรูปอยู่ด้านข้างและมีหนึ่งรูปอยู่ตรงกลางแกะสลักด้วยของหลายอย่างและส่องแสงสีทองริบหรี่ ทว่าแสงสีทองนี้อ่อนแอมากเมื่อมันปรากฏขึ้นจึงถูกความมืดกลืนกิน มันจึงเก็บไว้ในรูปปั้นเท่านั้นทำให้ส่งกลิ่นอายประหลาดออกมา รูปปั้นนี้คือรูปปั้นชายวัยกลางคนเขาหน้าตาหล่อเหลาดวงตาฉายแววล้ำลึก สวมชุดสีเหลืองและมีกลิ่นอายของคนชั้นสูง เสื้อสีเหลืองปักมังกรม่วงเก้าตัวเผยสีหน้าท่าทางดุดัน แม้พวกมันจะเป็นแค่รูปภาพแต่กลับทำให้รู้สึกดูร้ายเหนือจินตนาการได้ บนพื้นหลังมีก้อนเมฆแกะสลักไว้เต็มไปหมดทว่าก้อนเมฆนี้ไม่ใช่สีขาวแต่เป็นสีดำ ทำให้ชายวัยกลางคนดูทรงเกียรติยิ่ง เมื่อหวังหลินมองชายวัยกลางคนเขารู้สึกวิงเวียนศีรษะ กลิ่นอายเหนือจินตนาการกระแทกเข้าไปในร่างกาย กลิ่นอายนี้แข็งแกร่งที่สุดที่หวังหลินเคยสัมผัสไม่ว่าจะเป็นฉิงชุ่ยปรมาจารย์จงเฉินหรือเทียนหยุน กลิ่นอายพวกเขาอ่อนแอกว่ามากนักแม้แต่ผู้อาวุโสลึกลับขั้นที่สามจากทุกชั้นฟ้าก็ยังอ่อนแอกว่าเล็กน้อย กลิ่นอายนี้ทรงพลังยิ่งสร้างผลกระทบที่มองไม่เห็นออกมา เพียงหวังหลินชำเลืองมองก็ทำให้ร่างกายสั่นเทาจนกระอักโลหิตออกมาได้แล้ว เขารีบถอยและต้องการใช้พลังดั้งเดิมเพื่อฟื้นฟูความหวาดกลัวแต่พลังดั้งเดิมกลับล่าถอยไปด้วย มันหดกลับลงไปราวกับหวาดกลัวที่จะปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพลังนี้ แรงกดดันที่มองไม่เห็นทำให้พลังดั้งเดิมในร่างหวังหลินถูกระงับเอาไว้ไม่ให้เคลื่อนไหว ไม่ว่าเขาจะพยายามดิ้นรนอย่างไรมันก็ไร้ประโยชน์ พลังดั้งเดิมของโลกต้องยอมจำนนเบื้องหน้ารูปปั้นนี้ หวังหลินตื่นตระหนกตอนนี้เขาได้ยินเสียงหัวใจเต้นเร็วระรัวราวกับโลหิตหยุดไหลเวียน แต่วินาทีถัดมาโลหิตทั้งหมดก็พุ่งเข้าหาหัวใจ หวังหลินไม่เคยเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนจากการฝึกเซียนมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี แต่ไม่ว่าจะใช้เวลาคิดอย่างไรพลังดั้งเดิมก็ไม่สามารถใช้ได้โลหิตที่ไหลอยู่ในร่างทำให้เขาสั่นเทา แรงกดดันเหนือจินตนาการทำให้เขาต้องคุกเข่าและยอมจำนนต่ออำนาจของรูปปั้นนี้ ดวงตาหวังหลินส่องประกายสีแดงพลางร้องคำรามพลังอำนาจเทพโบราณจุดประตู เทพโบราณไม่ได้เคารพต่อสวรรค์หรือทำตามเส้นทางแห่งเต่าพวกเขาเดินบนเส้นทางต่อต้านสวรรค์ เป็นส่วนหนึ่งของบัญชาโบราณ